สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้อยู่กับบุญ Channel นะครับ จะมารีวิวพระเครื่องให้ทุกคนได้รับชมนะครับ นี้หลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมรุ่นแสนพันล้านนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผม อายุหลวงพ่อก็หนึ่งร้อยกว่าปีนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปีแล้วครับผมนี่ให้ให้ชมด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าของหลวงปู่นะครับนี่ครับ ให้รับชม ด้านหลังนะครับ ครับผมทุกๆคนนะครับ นี่ ตอกบาร์โค้ดเนี่ยนะครับผมสองเก้าหกนะครับบาร์โค้ด หลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิก อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผมให้รับชมนะครับ ด้านหลังนะครับผม อีกเหรียญนะครับผมให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญเสมาเลื่อน หนุมานะแสนวิเศษ หลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษอายุร้อยเศษปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผม เหรียญนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้รับชมนะครับผมนี่ โค้ดต่อตรงนี้นะครับผม เจ็ดห้า แล้วก็ด้านนี้ก็ต่อครับผม หลวงปู่แสนนะครับผมให้รับชมทุกคน นี่ด้านหลังนะครับ ก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับที่รับชม